สวัสดีครับ ผมอาร์มจากร้าน 99 เจริญทรัพย์เกษตรสำหรับคลิปนี้ผมนำเครื่องตัดหญ้าของทางฮุสวาน่ามาแนะนำให้ลูกค้าเกษตรกรที่เป็นมืออาชีพ หรือว่าต้องการเครื่องตัดหญ้าที่ค่อนข้างมีมาตรฐานสูง นั่นก็คือรุ่น 541RS เป็นรุ่นใหญ่สุดของทางฮุสวาน่าเนื่องจากว่าตัวรุ่น 143 R2 เขาได้เลิกผลิตแล้ว ปรับเปลี่ยนปรับปรุงเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเป็นตัว 541 ตัวนี้ก็ออกมาได้ประมาณสักปีกว่า 2 ปีแล้ว แต่วันนี้อาร์มเพิ่งมีโอกาสได้มาแนะนำลูกค้าเกษตรกรทุกๆท่านนะครับแล้วอยากจะเอามานำเสนอในมุมมองของอาร์มว่าตัวนี้มันน่าใช้แค่ไหน อันดับแรกเลยครับ ตัวเครื่องตัดหญ้าฮุสวาน่าตัว 541 RS เป็นเครื่องยนต์ 2 จังหวะ CC อยู่ที่ประมาณ 41.5 cc ม้าอยู่ที่ 2.14 แรงม้า ตัวนี้ก็ถือว่าแรงม้าแรงขึ้นมากว่ารุ่นทั่วไปขึ้นมานิดนึง แต่จุดเด่นอีกหนึ่งอย่างที่อาร์มชอบสำหรับตัว 541 RS ตัวนี้ก็คือในเรื่องของรอบในการตัดในการทำงาน ต้องบอกว่ารอบมันค่อนข้างจัดจ้าน เวลาที่เราจะไปลุยหญ้าหนาๆอย่างเงี้ยนะครับบางทีบางรุ่นอ่ะมันจะต้องกดเรียกรอบแวดแวดแวดถึงค่อยตัดได้ แต่ค่อนข้างที่จะติดมือมากๆในการตัดในเรื่องของรอบในการใช้งานเสียงของเครื่องยนต์ในการทำงานโดยทั่วไปอ่ะลูกค้าเกษตรกรที่จะไม่ค่อยเลือก 2 จังหวะเพราะธรรมดา 2 จังหวะเสียงมันจะค่อนข้างเสียงมันจะแวดหนวกหูค่ะบางคนที่เวลาเขาตัดทั้งวันอย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกแบบเมื่อยล้าหูหรือหนวกหูสำหรับตัว 541 บอกว่าให้เสียงในการใช้งานที่ค่อนข้างนุ่มนวลนะครับเสียงจะไม่แวดไม่หนวกหู อีกหนึ่งอย่างอาร์มค่อนข้างชอบมากๆตัวสายสะพายของเขาลูกผมมองว่าเวลาที่เราจะใช้สายสะพายหรือปรับสายสะพายอ่ะถ้าเป็นแบบรุ่นปกติทั่วไปอ่ะมันจะต้องคอยมาแก้คอยมาถัก คอยมาปรับตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะแบบ ยุ่งยากตัวเนี้ยต้องบอกว่าสายสะพายเนี่ยผมปรับดึงอย่างนี้นะ ผมปรับผมก็ดึง ปรับเอาเลยว่าผมจะเอาแบบให้มันกระชับตัวผมแค่ไหน เพียงแค่ผมดึงแค่นั้นหรือแบบอยากจะคลายหน่อยคลายออกหน่อยเขย่าแค่นี้สายสะพายตัวเนี้ยให้มาเป็นแบบ นุ่มๆโฟมนุ่มๆนะค่อนข้างที่จะแบบเวลาที่เราแบกในเรื่องของน้ำหนักตัวเครื่องอ่ะมันจะ ลดอาการเมื่อยล้าของเรา ถ้าเกิดว่าเราแบบปรับสายที่ให้มันกระชับกับสรีระในการตัดของเรา ในเรื่องของตัวพวกก้านตัดฮุสวาน่าเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องของความแข็งแรงทนทานของเขาอย่างตัวพวกกกหางเขาก็มีลูกยางการสะเทือนมาให้ อย่างพวกก้านตัดพวกนี้แข็งแรงนะ หัวเกียร์พวกนี้ไม่ต้องพูดเลยขึ้นชื่ออยู่แล้ว แต่ แต่ข้อเสียหนึ่งอย่างเลยใช้พวกอุปกรณ์เสริม อย่างเช่นลูกค้าบางคนจะไปติดหัวโครงสูบน้ำหรือปลายเลื่อย หรือปลายตัดแต่งกิ่งทรงพุ่มพวกนี้มันจะใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเพลาขับของเขามันจะเป็นเพลาขับแบบสี่เหลี่ยมมันจะเหมาะกับการที่เอาไว้ตัดหญ้าโดยตรง แต่ว่าในเรื่องของกระปุกเอ็นสามารถใส่ได้นะลูกค้า แต่ว่ากระปุกเอ็นนะอาจจะต้องเป็นรุ่นที่มันเฉพาะสำหรับตัว 541 นิดหนึ่งนะครับ ทางร้านเนี่ยก็มีจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นตัวตลับเอ็นของทางฮุสวาน่าหรือว่าจะเป็น ตลับเอ็นกระปุกเอ็นที่เป็นรุ่นเทียบของที่สามารถใส่กับตัว 541 ได้เราก็มีนะอันนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของทรงแฮนด์จะเป็นทรงแฮนด์แบบสไตล์ยุโรปด้านขวาแฮนด์ตรงไกลเล่นมันจะมีระยะที่แคบกว่าทางด้านซ้ายเนี่ยมันก็จะเป็นระยะที่แบบว่ายาวกว่าอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านนะครับจะชอบแบบไหนยังไงนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมว่ามันก็โอเคนะสำหรับตัวแฮนด์ด้านซ้ายที่มันมีความยาวที่มัน เยอะกว่าทางด้านขวามือของผมแบบนี้นะฮะวันนี้ผมอยากจะมาลองตัดหญ้าอยากจะให้ลูกค้าลองมาดูซุ้มเสียงของเขาเนี่ยซุ้มเสียงค่อนข้างที่จะเล้าอารมณ์เล้าใจมากๆเลยเดี๋ยวผมจะมาลองเร่งเครื่องให้ลูกค้าฟังนะ ลูกค้าได้ยินเสียงดังแก้งแก้งแก้งไหม ตัวนี้มันเป็นคลัตช์แบบว่าคลัตช์สไตล์แบบคลัตช์เหล็กมันจะจับได้ดีแต่ว่ามันจะมีเสียงในดังแก้งแก้งแก้งนิดนึงนะครับลูกค้าก็ไม่ต้องตกใจนะครับมันเป็นลักษณะสไตล์ของเครื่องของเขา นะครับเสียงเร้ามากนะครับเราเร่งก็ติดมือด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราไปลองตัดกันดูเลยดีกว่า นะครับสำหรับลูกค้าเกษตรกรท่านไหนที่สนใจอยากจะสั่งซื้อเครื่องตัดหญ้าฮุสวาน่ารุ่น 541RS ตัวนี้ทางร้าน 99 เจริญทรัพย์เกษตรของเราเนี่ยได้มีวางจำหน่ายแล้วในส่วนของสนนราคา ผมจะทิ้งไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะ ลูกค้าลองกดเข้าไปดูเวลาที่เราจะคอมเมนต์ต่างๆใน YouTube นะครับลูกค้าลองกดเข้าไปดูนะ ผมทิ้งราคาไว้ให้ในคอมเมนต์เรียบร้อยแล้ว ช่องทางการสั่งซื้อนะครับ เรามีด้วยกันอยู่หลายช่องทางมากๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังจะตัดสินใจว่าจะเลือกเครื่องตัดหญ้าสำหรับแบบ ที่มีคุณภาพสูงๆว่าเบื่อแล้วกับไอ้เครื่องตัดหญ้าที่มันไม่ค่อยได้คุณภาพ ผมอยากจะแนะนำเจ้าตัวฮุสวาน่ารุ่น 541 อีกสักหนึ่งตัวเป็นรุ่นที่ผมบอกได้เลยว่าสามารถลุยงานหนักๆได้รอบในการตัดสามารถลุยได้เลย เลือกใช้ใบตัดหญ้าดีลูกค้าลุยสบายๆในการตัดแบบที่ผมสาธิตอ่ะมันอาจจะเป็นหญ้าที่มันไม่ได้สูง ถ้าลูกค้าจะซื้อไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้ในเรื่องซุ้มเสียงเองก็ เสียงในการตัดทำงานไม่ได้หนวกหูทำงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับสินค้ามีคุณภาพมาตรฐานสูงๆนะครับ คิดถึงร้าน 99 เจริญทรัพย์เกษตรนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ช่องทางการติดต่อและสั่งซื้อ YouTube ให้ลูกค้าพิมพ์ 99 เจริญทรัพย์เกษตร ใต้คลิปทุกคลิปจะมีลิงก์ให้กับลูกค้าเลือกในการสั่งซื้อค่ะ ลิงก์แรกเป็นลิงก์ไลน์ให้ลูกค้ากดลิงก์เข้าไปและกดไปที่ Google ก็สามารถติดต่อกับทางร้านได้แล้วค่ะ ลิงก์ที่ 2 เป็นลิงก์เว็บไซต์ ลูกค้าสามารถกดลิงก์เว็บไซต์เข้าไปดูหน้าสินค้าต่างๆของทางร้านได้เลยค่ะ Facebook ให้ลูกค้ากดเข้าไปที่หน้าค้นหาแล้วพิมพ์ 99 เจริญทรัพย์เกษตร ก็จะมีเพจ Facebook ขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วให้ลูกค้ากดส่งข้อความก็สามารถติดต่อกับทางร้านได้แล้วค่ะ LINE ทางร้านเป็น LINE Official สำหรับลูกค้าที่ต้องการติดต่อกับทางร้านผ่านทาง LINE ไปที่หน้าหลักแล้วมองไปที่มุมขวาบน และให้ลูกค้าไปที่สัญลักษณ์คนและบวก เลือกกดค้นหาที่ ID ให้ลูกค้าพิมพ์ @092-3938866 และกดไปที่แว่นก็จะสามารถสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้แล้วค่ะ